สวัสดีครับนักศึกษาพบกันในปฏิบัติการที่ เจ็ด นะครับสำหรับปฏิบัติการนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำให้นักศึกษารู้จัก ตัวอุปกรณ์นำร่องชนิดที่เรียกว่า proximity switch นะครับ ตัว proximity switch ตัวนี้นะครับ มันจะใช้ในวงจรควบคุมเท่านั้นนะครับอย่าไปใช้ในวงจรกำลังนะครับพังนะครับ สำหรับโครงสร้างของมันเนี่ยก็จะเป็นดังนี้นะครับ ตัว proximity switch เนี่ยเป็นอุปกรณ์นำร่องที่มีความพิเศษนะครับตรงที่ว่ามันสามารถจะเปลี่ยนสถานะ สถานะที่ว่านี้เป็นสถานะของ หน้าสัมผัสนะครับสามารถจะเปลี่ยนสถานะหน้าสัมผัสโดยไม่มีการสัมผัสกับตัวอุปกรณ์นำร่อง นะครับ ถ้านักเรียนเปรียบเทียบกับตัวอุปกรณ์ limit switch ที่นักเรียนเรียนไปเมื่อปฏิบัติการที่แล้วนะครับนักเรียนจะเห็นว่า เวลาอุปกรณ์นำร่องชนิด limit switch จะเปลี่ยนสถานะเนี่ย มันจะต้องมีตัว อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไปโดนลูกล้อของมันก่อนนะครับพอโดนลูกล้อหรือโดนก้านกระเดื่องมาแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน้าสัมผัสภายในตัวมัน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว proximity switch ที่เรียนคราวนี้เนี่ยไม่มีการสัมผัสใดๆทั้งสิ้นครับคือ หมายความว่าไม่มีอะไรไปโดนตัวมันทั้งนั้นนะครับมันสามารถจะเปลี่ยนสถานะของมันได้เมื่อมีตัวโลหะหรืออโลหะเนี่ย วิ่งผ่านตัว วิ่งผ่านตัวพื้นที่สัมผัสหรือว่า sensor area มันโดยที่ตัวโลหะหรืออโลหะตัวที่วิ่งผ่านมานี้เนี่ยอยู่ในระยะที่มันตรวจจับได้นะครับถ้ามีอะไรมาวิ่งผ่านแล้วมันตรวจจับได้มันจะเปลี่ยนสถานะทันที โดยที่ไม่ต้องสัมผัสกับตัวมันเลยนะครับ อันนี้โครงสร้างของมันเนี่ยก็จะเห็นดังรูปนะครับมันจะประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือส่วนแรก นะครับก็คือส่วนที่เป็น sensor area ส่วนสีฟ้าๆตรงนี้เนี่ยนะครับมักจะสร้างจากวัสดุที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่าความจุ ทางไฟฟ้าก็ได้นะครับเมื่อมีโลหะหรืออโลหะเนี่ยวิ่งผ่านตัวมันในระยะที่ สามารถจะตรวจจับได้นะครับ ตัว sensor area นี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนค่าความเป็นแม่เหล็กหรือว่าค่าความจุทางไฟฟ้าของตัวมันเมื่อมีโลหะหรืออโลหะวิ่งผ่าน นะครับสัญญาณทางไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยก็จะถูก ส่งไปที่วงจรอิเล็กทรอนิกส์ circuit ซึ่งซ่อนอยู่ในตัว ตัว proximity switch นะครับซึ่งโดยปกติแล้วตัววงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะไปมีลักษณะเป็น พี เอ็น พี transistor อย่างรูปบนนี้นะครับหรือไม่ก็จะเป็น เอ็น พี เอ็น transistor นะครับถ้าต่อแบบด้านบนก็เรียกว่าต่อแบบ collector ใช่ไหมครับ collector drain แต่ถ้าเป็นแบบข้างล่างก็จะเป็นแบบ emitter drain คือตัวมันเนี่ยจะทำหน้าที่ ปล่อยกระแสเนี่ยลงสู่เส้นลายหรือว่า neutral ส่วนด้านบนเนี่ยจะทำหน้าที่ปล่อยกระแสจากลายมาเข้าที่โหลดนะครับดูนะครับ เห็นไหมฮะโหลดจะอยู่ด้านล่างสำหรับรูปบนแล้วก็โหลดจะอยู่ด้านบนสำหรับรูปด้านล่างนะครับเป็นลักษณะนี้ก็แล้วแต่ชนิดของ ของ ตัวทรานซิสเตอร์ที่ใช้ใน ในตัว proximity switch นะครับ เอาแล้วนะครับ ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ นี่เป็นชิ้นส่วนที่ สอง ชิ้นส่วนที่ สาม ก็คือสายตัวนำนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวที่เราใช้ต่อตัว proximity switch เนี่ยเข้ากับวงจรของเรา นะครับ โครงสร้างภายในเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ส่วน อออยากให้นักเรียนสังเกตนิดนึงนะครับว่าตัว proximity switch เนี่ยมันจะไม่มีตัวหน้าสัมผัสจริง ๆ ให้เราดูนะครับ มันจะใช้ทรานซิสเตอร์เนี่ยเป็นตัว เป็นตัวนำกระแส ให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่มีความพิเศษนิดหนึ่งก็คือไม่มีหน้าสัมผัส เป็น แผ่นหน้าสัมผัสให้เราเห็นชัดๆ เหมือนกับอุปกรณ์ตัวที่ผ่านๆมาที่เราเคยเรียนมานะครับ เอาแล้วนะครับ พอเข้าใจตัวโครงสร้างของตัว proximity switch แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ เวลาเราต่อใช้งาน proximity switch เนี่ยก็จะมีการต่อใช้งานอยู่ สอง แบบตามชนิดของ ตัวทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในตัวมัน อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเป็นการต่อแบบ collector drain นะครับ ก็จะใช้วิธีต่อเป็นการต่อสำหรับตัว ตัว proximity switch ชนิด พี เอ็น พี นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวลายจะอยู่ที่ด้านบนนะครับ แล้วก็ต่อเข้าตัว ตัวตัวทรานซิสเตอร์ของ proximity switch แล้วก็จะต่อขับไปที่โหลดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น neutral นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ เอ็น พี เอ็น เนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ก็จะลายจะอยู่ข้างบนแล้วมาเข้าโหลดเลยนะครับ สังเกตความแตกต่างนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านบนนี้จากลายมาเข้าตัว proximity switch ก่อนนะครับ แต่ถ้าบนด้านบนเนี่ยก็จะต่อจากลายมาเข้าโหลด แล้ว proximity switch เนี่ยก็จะต่อกลับเข้ามาที่ที่ neutral เห็นไหมฮะ แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น พี เอ็น พี กับ เอ็น พี เอ็น จะใช้ประโยชน์ต่างกันลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้หลักการทำงานของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุที่จะตรวจจับนะครับ เข้ามาอยู่ในระยะตรวจจับของมัน นะครับ ระยะนี้เนี่ยเราเรียกว่าระยะ active นะครับ นะครับ ระยะนี้เราเรียกว่าระยะ active นะครับ ถ้ามีวัตถุที่จะตรวจจับเข้ามาในระยะ active ของมันเนี่ย มันก็จะ ทำการส่งสัญญาณทางไฟฟ้าเนี่ยไปเข้าตัว วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ด้านในของมันนะครับ ตัว ทรานซิสเตอร์เนี่ยก็จะ drain กระแสลงมานะครับ ถ้าเป็น พี เอ็น พี นะครับ ตอนจังหวะตอนแรกตอนที่ยังไม่มีวัตถุนะฮะ รูปนี้นะครับ ยังไม่มีวัตถุเนี่ย ตัวกระแสก็จะมาเจาะรอไว้อย่างในรูปนะฮะ ที่เห็นเนี่ยนะฮะ ก็จะมาเจาะรอไว้ แต่พอมีวัตถุวิ่งผ่านเนี่ย กระแสก็จะวิ่งผ่านตัวเนี้ยเข้าไปที่โหลด นะครับ วิ่งเข้ามาที่โหลด แล้วก็ลงไปที่ตัว ตัว neutral ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโหลดก็สามารถจะทำงานได้ละกระแสไฟฟ้าครบวงจร นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น เนี่ย ก็กระแสก็จะมาอั้นไว้ตรงนี้นะฮะ ยังวิ่งต่อไปไม่ได้ พอมีวัตถุที่ตรวจจับตรวจจับมาเรียบร้อยปั๊บนะครับ ตัว วงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในเนี่ยก็จะทำการ เปิดตัวทรานซิสเตอร์ออกนะครับ ก็ทำให้ตัวกระแสเนี่ยสามารถจะวิ่งผ่านตัวมันแล้วก็วิ่งลงไปที่ neutral ได้ ก็เป็นอันครบวงจรนะครับ โหลดทำงานได้ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งาน proximity switch เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ที่จะตรวจจับเนี่ยนะครับ key สำคัญเลยนะครับ จะต้องมีอุปกรณ์ที่ตรวจจับเนี่ยวิ่งผ่านตัว sensor area หรือว่าตัวหน้าสัมผัสสีฟ้าๆตัวนี้นะครับ โดยที่วิ่งผ่านนะครับ ไม่กระแทกไม่โดนนะครับ เพราะมันจะพังนะครับ วิ่งผ่านในระยะที่เป็นระยะ active ของมันนะครับ เอาแล้วนะครับ การต่อใช้งานก็คงจะพอเห็นภาพคร่าวๆดังนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูการประยุกต์ใช้งาน proximity switch กันบ้างนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ อย่างรูปมุมซ้ายมือเนี่ย ก็มีการบรรจุผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าบรรจุดีเนี่ย ฝาก็จะไม่โป่งออกมานะครับ ก็ใช้ proximity จับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าบรรจุไม่ดีนะครับ บริเวณฝาด้านบนมันจะโป่งออกมานะครับ ก็พอโป่งเข้ามาในระยะที่ตัว proximity switch ที่อยู่ด้านบน สอง ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ตรวจจับได้เนี่ย มันก็จะ reject หรือว่าไม่รับกระป๋องอันนี้ เพราะว่าฝาด้านบนมันปูดขึ้นเห็นไหมฮะฉะนั้นถ้าฝาแบนนะครับ ถ้าฝามันเป็นแบนอยู่ ตัว proximity switch ก็จะตรวจจับไม่ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือการใช้ประโยชน์ของมันนะครับ ก็สามารถจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นใช้ตรวจจับความสูงของการยึดสกรูนะครับ เห็นไหมฮะ มีสกรูอยู่ สาม รู เห็นไหมฮะ รูที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ขันสกรูลงไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าถ้าขันดีเนี่ย ตัวสกรูก็จะจมลงไปในชิ้นงาน เหมือนกับสองอันแรก เห็นไหมฮะ ที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย สกรูมันขันลงไปไม่สุดนะครับ มันก็ปูดขึ้นมา ถ้ามันปูดขึ้นมาจนหัวสกรูเนี่ยอยู่ในระยะ active นะครับ หัวสกรูอยู่ในระยะที่ตัว proximity sensor สามารถจะตรวจจับได้เนี่ย ก็งานชิ้นนั้นก็จะถูก detect ได้หรือถูกตรวจจับได้ ก็จะถูกเอากลับไปขันหัวสกรูใหม่ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการใช้ประโยชน์ของมันนะครับ ด้านล่างนี่เป็นการควบคุมตำแหน่งรูเจาะของเครื่องจักรนะครับ ครับ โดยการใช้ proximity วัดระยะเนี่ย เราก็สามารถที่จะกำหนดตำแหน่งที่รูเจาะให้มีระยะห่างเท่าๆกันได้นะครับ ส่วนรูปทางด้านด้านขวาล่างนะครับ รูปสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปที่เขาใช้กำหนดตำแหน่งของก้นขวดนะครับ วิธีการเขาก็คือเขาก็จะเรียงขวดเนี่ยให้มันตรงตรงตาม mark ที่ตรงกับตัว proxim ตัวโลหะก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวโลหะเป้าหมาย เขาก็จะเรียงตัวขวดให้ตรงแนวกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวแป้นเติมมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนตามลูกศรสีดำนะฮะที่ทางขีดเส้นใต้เนี่ยนะฮะ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ พอมันหมุนไปจนแป้นโลหะตรงกับตัว proximity sensor เนี่ย ตัว ตัวแกนหมุนตัวนี้ก็จะหยุด นะครับ แกนหมุนข้างล่างชุดนี้นะฮะก็จะหยุดหมุน นะครับพอหยุดหมุนแล้วเนี่ยตัวน้ำ หรือว่าตัวปั๊มที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็จะกรอกน้ำให้ไหลเข้ามาเข้าไปในขวดเติมจนเต็ม นะครับ พอเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะหมุนต่อไปพอหมุนไปเนี่ยตัวขวดตำแหน่งใหม่ก็มาเจอ proximity sensor ตัวนี้ นะครับพอขวดใหม่มาเจอปุ๊บมันก็จะหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการกรอกน้ำก็จะไม่หก นะครับนี่ก็คือการใช้ประโยชน์ของตัว proximity sensor นะครับ ประโยชน์อีกอันนึงนะครับที่พบบ่อยๆในอุตสาหกรรมก็คือการตรวจจับ ระดับของของเหลวนะครับ นะครับก็ใช้ proximity sensor สองตัวนะครับถ้า สมมุติว่าของเหลวยังไม่ถึงด้านบนนะฮะ ก็ มันก็จะยังไม่ไม่ส่งสัญญาณอะไรถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าของเหลวโดนเติมขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงด้านบนนี้เนี่ย proximity ก็จะตรวจจับระดับของของเหลวได้มันก็จะส่งสัญญาณไป ควบคุมอุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็คือใช้ตรวจจับของเหลว นะครับ ถ้าถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองนึกถึงมีขวดเปล่าๆนะครับมีขวดเปล่าๆอยู่ขวดหนึ่ง นะครับนักเรียนก็เปิดปั๊มหรือว่าใช้อุปกรณ์ควบคุมเนี่ยควบคุมให้ปั๊มมันทำงานปั๊มก็จะปั๊มของเหลวเนี่ยวิ่งมาตามท่อนี้นะครับของเหลวก็จะเติมลงไปในขวดเรื่อยๆระดับของเหลวก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอมันสูงขึ้นมาถึงระดับที่ proximity switch ตัวบนนะครับตรวจจับได้มันก็จะส่งสัญญาณไปที่ปั๊ม บอกว่าปั๊มหยุดปั๊มได้แล้วเพราะว่ามันได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับเหลวที่วิ่งมาตามท่อก็จะหยุดขวดใหม่ก็วิ่งเข้ามาแทนนะครับ ก็เติมกันไปได้เรื่อยๆอย่างนี้มันก็จะแม่นยำนะครับ ก็อื่นๆก็ ใช้ตรวจจับระดับน้ำนมในกล่องนมนะครับถ้าเกิดว่าระดับน้ำนมไม่ถึงเนี่ยก็ reject มันออกไปซะนะครับก็ใช้ proximity sensor ในการตรวจจับได้นะครับเห็นนักเรียนจะเห็นว่าประโยชน์จากการที่มันสามารถจะตรวจจับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าโลหะหรือโลหะที่วิ่งผ่านมันได้โดยไม่สัมผัสเนี่ยนะฮะก็เลยจะทำให้ เราสามารถจะใช้มันในการวัดระยะหรือว่าวัดระดับ หรือแม้กระทั่งวัดความเร็วรอบก็ได้นะครับอันนี้คือประโยชน์หลายๆอย่างของตัว proximity sensor หรือบางทีเราเรียกว่า proximity switch นะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับถ้าเป็น proximity sensor มันก็ให้สัญญาณมาอย่างเดียว สัญญาณทางไฟฟ้าออกมาอย่างเดียวแต่ถ้าเป็น proximity switch เนี่ยก็จะ ให้สัญญาณออกมาเป็นลักษณะของ การปิดเปิดของทรานซิสเตอร์นะครับ เอาแล้วนะครับพอจะมองภาพของการประยุกต์ใช้ออกแล้วนะครับ คราวนี้ เรามาดูการทดสอบ proximity switch ใน lab เราบ้างนะครับ เรามีขั้นตอนประมาณ ห้า ข้อนะครับ ก่อนจะทำการทดสอบเนี่ยก็เตือนใจนักเรียนนะครับว่าตัว proximity switch นี่มีราคาแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะฮะให้มันมั่นใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำพังปอดนี่นี่ช้ำใจนะครับ แพงมากนะครับ เอาแล้วนะครับ ขั้นตอนก็มีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ตรวจสอบสัญลักษณ์ของสายที่ด้านหลังของแผนทดลองก่อนนะครับ สายที่ว่านั้นก็คือสายที่เป็นสายตัวนำของ proximity นะครับ ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าสายไหนเป็นสายไหน มันมีไดอะแกรมบอกนะครับ เป็นสติกเกอร์ติดอยู่ที่ตัวตัวเรือนของตัว proximity sensor นะครับ จะบอกว่าสีไหน สายสีไหนทำหน้าที่อะไรนะครับ ดูให้เรียบร้อย ดูให้เคลียร์ก่อน เสร็จแล้วก็ต่อวงจรดังรูปนะครับ ถ้าทรานซิสเตอร์ขอโทษขอโทษขอโทษครับ ถ้าเกิดว่า proximity switch ถูกต่อในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะพอเดาได้ว่าใน lab เราเนี่ย ตัว proximity switch น่าจะเป็นแบบ พี เอ็น พี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ นักเรียนก็กลับไดอะแกรมนะครับ ก็ให้ตัว proximity เนี่ย มันมาต่ออยู่ที่ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับ เอ็น พี เอ็น นะครับ ถ้าเป็นแบบ พี เอ็น พี ก็ต่อไว้ที่ตำแหน่งด้านบนนะครับ ถ้าเป็น เอ็น พี เอ็น ก็ต่อไว้ที่ด้านล่างนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วเราก็ลองใช้วัตถุที่เป็นโลหะเนี่ยผ่าน sensor area ของ proximity switch นะครับ ก็เอาโลหะเนี่ยผ่านตัดผ่านดูนะครับ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามันไม่เปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนเป็นอโลหะดูนะครับ ดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ จุดที่สังเกตได้คือการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟ เพราะเราได้คุยกันแล้วนะครับว่าตัววงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในของตัว proximity switch เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวสะพานไฟนะครับ จาก line ไป neutral ให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบ พี เอ็น พี เนี่ยก็จะนำไฟฟ้าจากไลน์เนี่ยวิ่งผ่านโหลดแล้วก็ลงมาที่ neutral นะครับ ถ้าเป็นแบบ เอ็น พี เอ็น ก็จะ drain ไฟฟ้าเนี่ยจากโหลดวิ่งมาที่ neutral นะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของมัน แต่อย่างไรก็ดีถ้ามันทำงานแล้วก็หลอดไฟก็จะติดนะครับ คราวนี้ลองสังเกตดูครับ คือลองเลื่อนระยะห่างออกไปนะครับ ลองเลื่อนระยะตัววัตถุที่จะมาตรวจจับเนี่ยเลื่อนห่างออกไปเรื่อยๆ แล้วสังเกตดูครับว่าเมื่อไหร่มันถึงจะตรวจจับไม่ได้นะครับ ระยะที่มากที่สุดที่มันตรวจจับได้เนี่ยเราเรียกว่าระยะ active ของอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ สมมติว่านักเรียนมี sensor area อยู่นะครับ มี sensor area อยู่ นักเรียนก็เอาตัวตัววัตถุเนี่ยมามาล่อมันนะครับ นำวัตถุเนี่ยนะครับแรงเงาอยู่เนี่ยนะครับมาล่อมัน ก็แล้วค่อยๆเลื่อนถอยห่างจากมันไปนะครับ ถอยห่างออกไปเรื่อยๆระยะห่างที่มากที่สุดที่มันยังตรวจจับได้อยู่เนี่ยเราเรียกว่าระยะ active ของอุปกรณ์นะครับ ก็ทำซ้ำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจากข้อสองถึงข้อสี่สำหรับวัตถุที่เป็นอโลหะ นักเรียนก็จะพอตอบได้แล้วว่าตัว proximity sensor ที่อยู่ใน lab เราเนี่ย มันใช้ตรวจจับโลหะหรืออโลหะนะครับแล้วก็มีระยะ active เท่าไหร่ นะครับพอนักเรียนตรวจจับ proximity switch เป็นแล้วนะครับทดสอบเป็นแล้วนะครับ ก็มาทำ ภารกิจประจำปฏิบัติการที่ เจ็ด นะครับ ภารกิจแรกเนี่ยนักเรียนก็ทดสอบ proximity switch ตามวงจรบนรูปนะครับ เมื่อทำการทดสอบแล้วนะครับก็บันทึกผลนะครับว่า ตัว proximity switch ที่อยู่ใน lab เนี่ยมันใช้ตรวจจับโลหะ นะครับหรือว่าใช้ตรวจจับอโลหะกันแน่นะครับ พอรู้ผลแล้วเนี่ยให้ให้ report ระยะ active ด้วยนะครับ ต้องการข้อมูลระยะ active ด้วยว่าระยะ active เป็นระยะเท่าไหร่ นะครับพอรู้สองข้อมูลนี้นะครับ ก็มาบอกครูที่คุม lab อยู่นะครับ ก็ บอกได้ตอบถูกได้สี่คะแนนนะครับ บอกระยะ active นะครับ อันที่หนึ่งนะครับบอกระยะ active สองคือบอกว่า proximity ที่อยู่ใน lab เนี่ยใช้ตรวจจับโลหะหรืออโลหะนะครับตอบถูกสองอย่างนี้ถึงจะได้สี่คะแนนนะครับ เสร็จแล้ว lab นี้โหดครับอย่างที่เราคุยกันแล้วว่าเรียนมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ต้องเริ่มออกแบบวงจรเองนะครับ ให้นักเรียนออกแบบวงจรเพื่อ ประยุกต์ใช้งานนะครับ จำรูปนี้ได้นะครับรูปนี้ก็คือตัว วงจรที่ใช้ ใช้เราคือการประยุกต์ใช้ proximity switch สำหรับควบคุมระดับของเหลวนะครับ งั้นการออกแบบเพื่อใช้งานก็คือ อมีสวิตช์ปุ่มกดมีสวิตช์ปุ่มกดนะครับ เอาไว้กด เพื่อจะเริ่มเดินเครื่องปั๊มนะครับเขียนไว้ตรงนี้นะครับ มีปุ่มกดนะครับ มีปุ่มกดไว้เดินเครื่องปั๊มนะครับปั๊มก็คือมอเตอร์นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือมีสวิตช์ปุ่มกดเอาไว้เดินเครื่องมอเตอร์นะครับ แล้วก็มี มีปุ่มเอาไว้หยุดนะครับ เอาไว้หยุดเดินเครื่องปั๊มเหมือนกัน นะครับมีปุ่มกดไว้เดินมีปุ่มกดไว้หยุดนะครับ คราวนี้ปั๊มตัวที่ว่าทำหน้าที่อะไรครับมันก็ทำหน้าที่ปั๊มของเหลวเนี่ยวิ่งมาตามท่อนี้แหละครับ นะครับ แล้วเราใช้ตัว proximity ตัวนี้นะครับตัวนี้ในการ สั่งให้ปั๊มหยุดเดินนะครับคือถ้าของเหลวมันขึ้นมาจนถึงเต็มขวดนี้แล้วเนี่ย ปั๊มก็จะหยุดเดินนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆของเหลวมันถูกระบายออกไปใช้งานนะครับถูกออกไปใช้งานอะไรก็ไม่รู้พอของเหลวมันลดลงเนี่ยตัวปั๊มก็กลับมาเดินต่อเองได้โดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องมากดเดินเครื่องปั๊มใหม่แล้วนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ โน้ตไว้ตรงนี้นะครับก็คือ ปั๊มเนี่ย ปั๊มเนี่ยหยุดเดินเมื่อ เมื่อระดับของเหลวนะครับเมื่อระดับของเหลวเนี่ย ถึง ถึง proximity switch นะครับ และ ปั๊ม เดินเองนะครับ ปั๊มเดินเองเมื่อ ระดับของเหลวนะครับระดับของเหลว ต่ำกว่า ต่ำกว่า proximity นะครับ ต่ำกว่า proximity switch นะครับให้ลองออกแบบวงจรเองนะครับ คราวนี้พอลองออกแบบวงจรเรียบร้อยแล้วเนี่ยระวังให้ดีอย่าให้มี short circuit นะครับแล้วก็มาต่อ ถ้าต่อได้นะครับก็เป็นอันว่าได้อีกหกคะแนนนะครับถ้าต่อไม่ได้ ก็ศูนย์คะแนนไปนะครับเพราะฉะนั้นปฏิบัติการนี้ก็โหดมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีวงจรให้ลองต่อตามแล้วนะครับต้องออกแบบวงจรเองแล้วก็ต่อให้ถูกนะครับ จะลอกเพื่อนนี่ก็คงทำได้นะครับแต่ว่าผมว่าไหนๆก็ ลองเรียนแล้วเนี่ยก็อยากให้ลองลองลงมือออกแบบดูนะครับเพราะว่าก็เรียนมาตั้งหกปฏิบัติการแล้วน่าจะลองลอง ลองออกแบบได้แล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ ในปฏิบัติการต่อๆไปอีก สองถึงสาม ปฏิบัติการที่เป็นการต่อวงจรควบคุมเนี่ย ก็จะเน้นให้นักเรียนออกแบบวงจรควบคุมเองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามหัดออกแบบวงจรเองให้ได้แล้วนะครับเพื่อจะสามารถจะประยุกต์ไปใช้ในงานจริงๆตอนจบไปแล้วได้นะครับ เอาแล้วนะครับก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนโชคดีนะครับพบกันใหม่ในปฏิบัติการหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับในตอนนี้ก็จะเป็นเป็นคล้ายๆกับบอกใบ้นะครับว่าเราจะออกแบบวงจรสำหรับปฏิบัติการที่ เจ็ด ได้ยังไงนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับถ้าเป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับถ้าเป็น proximity ชนิด พี เอ็น พี นักเรียนคงจำได้ถ้าเป็น พี เอ็น พี เนี่ยตัว proximity เนี่ยจะทำงานในลักษณะที่ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่โหลด นะครับแล้วก็ลงไปที่ที่ neutral นะครับเพราะฉะนั้น ตัวหลักการของ proximity ชนิด พี เอ็น พี เนี่ยก็จะต้อง เอามันมาทำหน้าที่เป็น collector drain นะครับก็คือ จะจะต้องมาต่อมันที่ตัว line นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปหาโหลดนะครับเอาแล้วนะครับเราก็จะเอาหลักการนี้มาประยุกต์นะครับ เริ่มต้นในการออกแบบวงจรก่อนนะครับเราก็ให้ตัวนี้เป็น line นะครับ เราใช้หลักการเหมือนเดิมนะครับก็เราก็จะมีตรงนี้ตรงนี้จะเป็น เอ็น ซี ของ ของ push button ตัวที่หนึ่งนะครับทำหน้าที่เป็นตัวตัดวงจรทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมี เอ็น โอ นะครับของ push button ตัวที่สองนะครับทำหน้าที่เป็นปุ่ม start นะครับ นะครับเอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองค่อยๆไล่ลงมานะครับแล้วเราก็มาถึงตัว อุปกรณ์ ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ neutral นะครับ อันนี้ เราก็ใช้ตัวชุดนี้นะครับ ตัวนี้คือ เอ็น โอ ของ ซี หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นตัวล็อกปุ่ม อันนี้เป็นวงจรพื้นฐานที่เราใช้กันมาตั้งแต่ต้นนะครับ เวลานักเรียนกด push button พี บี สอง เนี่ย ตัว ซี หนึ่ง ก็จะทำงานนะครับ พอยกนิ้วออกเนี่ย ตัว ซี หนึ่ง ก็ยังทำงานอยู่ เพราะว่า เอ็น โอ ซี หนึ่ง เปลี่ยนเป็น เป็นเป็น close เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่ง วิ่งลงมาผ่านตัว เอ็น โอ ซี หนึ่ง แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ตัว magnetic ซี หนึ่ง ได้นะครับ อันนี้เป็นวงจรล็อกปุ่มซึ่งเป็นเบสิกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ อันนี้เราจะประยุกต์มันมาใช้ สำหรับตัว proximity switch บ้างนะครับ ถ้าเราให้ตัวโหลดตัวนี้เนี่ยเป็น เป็น magnetic contactor ซี สอง นะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะมอบให้ ซี สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวคุมปั๊มนะครับ ตัวคุมมอเตอร์เรา นะครับ เราก็จะพบหลักการว่าตอนที่ยังไม่มีตัว โลหะอ่ะโทษทีไม่มีระดับของเหลวมาผ่านตัว proximity เนี่ย ไฟฟ้าก็จะมาจ่อรออยู่ที่ตัว proximity เท่านั้น ถูกไหมครับ เมื่อมีของเหลวมาผ่านตัว sensor area เนี่ย ตัว ทรานซิสเตอร์ชุดนี้เนี่ยก็จะปล่อยให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านโหลดได้นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการต่อเนี่ยก็จะต่อในลักษณะนี้ถูกไหมครับ ก็คือ ต่อเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาเข้าตัว ตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวนี้คือตัว นะครับ ซึ่งไอ้บล็อกนี้เนี่ยก็คือบล็อกของ บล็อกของ proximity นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตรงนี้ก็จะแทนสายป้อนเข้าของ proximity switch ถูกไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะแทน สายป้อนออกของ proximity switch นะครับ ส่วนไอ้ตัวกลมๆที่อาจารย์กลมไว้ก็คือตัว proximity switch ทั้งกรุ๊ปนั่นเอง ทั้งตัวมันนั่นเองนะครับ งั้นจะเห็นว่าการใช้ประโยชน์มันก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้ในลักษณะนี้ คราวนี้ เวลาเราไปต่อวงจรด้าน อันนี้เป็นด้าน control circuit ถูกไหมฮะ นะครับ อันนี้เป็น control circuit ถ้าเป็น power circuit ก็ไม่ยาก power circuit ก็ เอา magnetic ซี สอง ถูกไหมฮะ อันนี้จะเขียนอย่างย่อนะครับ ก็เอา ซี สอง ตัวนี้เนี่ยต่อลงมาแล้วก็ มาคุมตัวปั๊ม ซึ่งปั๊มก็คือมอเตอร์นะครับ มองง่ายๆนะครับ งั้นเมื่อ ซี สอง ทำงานปั๊มก็ทำงานด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ตัว power circuit อย่างย่อนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของ เออการต่อ proximity ชนิดที่เป็น พี เอ็น พี นะครับ ถ้าเป็นการต่อ proximity ชนิดที่เป็น เอ็น พี เอ็น เนี่ยก็ต้องทวนก่อนนะครับ ถ้า เอ็น พี เอ็น เนี่ยจากไลน์จะมาเข้าที่โหลดก่อนนะครับ แล้วจากโหลดเนี่ยก็จะมาเข้าที่ ตัว อุปกรณ์ proximity แล้วก็ค่อยเข้าไปที่ ที่ neutral นะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรก็จะ ปรับไปนิดเดียวนะครับ ปรับไปนิดเดียวก็คือ เริ่มต้นก็มีวงจรล็อกปุ่มเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็จะเป็น เอ็น ซี ของ พี บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็น โอ ของ push button ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ ลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็น ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลงมาที่ มาที่ลายนะครับ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ชุดล็อกปุ่มก็จะเป็นชุดนี้ เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ไม่ต่างจากเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็น โอ ซี หนึ่ง เหมือนเดิมทุกประการนะครับ คราวนี้มาเปลี่ยนตรงนี้นิดเดียวครับ มาเปลี่ยนตรง ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ซี สอง นะครับ จาก ซี สอง เนี่ยก็จะมาเข้า ชุด เป็นอย่างนี้นะครับ มาเข้าชุด proximity แล้วก็ แล้วก็เดินลงที่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตำแหน่งของ proximity เนี่ยก็จะ มีตำแหน่งที่ใช้ติดเพื่อคุม ซี สอง เนี่ยแตกต่างกันนะครับ ตัวหนึ่งคุมที่คุมที่ ที่ด้านล่างสำหรับกรณีที่เป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ ส่วนถ้าเป็น พี เอ็น พี ก็คุมไว้ที่ด้านบนก่อนถึง ซี สอง ตามรูปนี้ นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นการบอกใบ้เกือบจะหมดทั้งหมดเลย <laughs> เกือบจะเฉลยเลยนะครับ ประเด็นที่นักเรียนจะต้องดูใน lab ให้ดีก็คือว่าไอ้ proximity switch ที่ตัวที่อยู่ใน lab เนี่ยมันเป็นชนิด พี เอ็น พี หรือว่าเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ต่อผิดพังนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นตั้งใจดูให้ดี เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงจะพอออกแบบวงจรคร่าวๆได้แล้วนะครับ ว่าจะออกแบบวงจรยังไงให้มันทำงานได้ ก็ลองไปออกแบบวงจรสเก็ตขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็ลองไปต่อวงจรใน lab เอาแล้วนะครับ ก็คงจะจบ lab นี้จริงๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีอีกนิดนึงฮะก่อนจะเลิกไปนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าไอ้ตัว ซี หนึ่ง ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยนะฮะ มันทำหน้าที่แค่เป็นตัวล็อกปุ่มเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ magnetic contactor ตัวใหญ่ๆ มันก็ดูไม่ไม่ฉลาดนักนะครับ ถ้า ต้องการจะลดราคาต้นทุนของวงจรลงนะครับ นักเรียนก็สามารถจะลดได้โดยการ เปลี่ยน ซี หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นรีเลย์นะครับ เป็นรีเลย์ อาร์ หนึ่ง แทน นะครับ magnetic contactor ราคาแพงกว่ารีเลย์เยอะนะครับ ตัวนี้มันใช้หน้าที่แค่ล็อกปุ่มเท่านั้นเอง แต่ตัว ซี สอง เนี่ยห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ซี สอง ตัวนี้ใช้คุมปั๊มนะครับ ใช้รีเลย์คุมปั๊มไม่ดีนะครับ เพราะว่ารีเลย์ทนกระแสได้ไม่เยอะนะครับ ต้องใช้ magnetic contactor ในการควบคุมนะครับ เอาแล้วนะครับ รายละเอียดทั้งหมดก็คงจะครบถ้วนแล้วนะครับ ก็พบกันในปฏิบัติการที่ แปด นะครับ สวัสดีครับ